ฝนตกมากค่ะเบิ่งงามทุกอย่างนะจ๊ะ งามทุกอย่างเลย ฝนตกมากงามงาม เบิ่งหยังก็เขียวนะคะเนาะต้นไม้อันหน้าฝนนะคะเนาะ เขียวงาม เขียวงาม เสียงดัง เดิน พาย่าง บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เศรษฐกิจพอเพียง ผักอัน กระเฉดแล้วก็ ใบมะขามอ่อน ป้าสิปลูกอันเนาะค่ะเนาะ ปลูกเป็นแนวนะคะเนาะ เป็นแนวหัวเลย ปลูกเป็นแนวหัวยาว มันก็เป็นหัวได้พร้อม ใบมัน ต้มกับปลาดุก ปลาหยังก็ได้เนาะค่ะเนาะ ได้ทุกอย่าง ปลายาง พายางบรรยากาศอัน ฝนตกอิหยังมันก็มีอัน งามเนาะค่ะ ของกินของอยู่บ่อึดดอกค่ะ ดอกอัญชัน ของกินของอยู่หลาย หอมอ่อนๆ พาชมดอกไม้ ดอกไม้ไทยเนาะค่ะเนาะดอกไม้ไทยไทยเรา น้องๆก็คงสิทราบเนาะค่ะเนาะว่าอันชีวิตป้าใจก็ เป็นชีวิตบ้านๆเนาะค่ะที่บ่ต้องหวือหวาหลายเลยเลยค่ะเฮ็ดวิดีโอก็ ก็ยังบ่ทันเป็นปานใดเนาะค่ะเนาะ บักนาว หน่วยบักใหญ่ ปีนี้เต็มเลยจ้ะ เห็นบ่ ลูกเต็มเลย เห็นบ่ ลูกเต็มเลยดกปีนี้ดกค่ะ เต็มเลยแต่เหลียวบ่เห็นปานใดเขียวๆ อันนี้ก็ผักกุ่ม ผักกุ่ม ป่าพายาง หน้าฝนก็อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ หน่อไม้ป้าก็ปลูกมีหลายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ มีหลายสายพันธุ์ บรรยากาศบ้านเฮา บริเวณบ้านป่าเนาะค่ะเนาะ สิปลูกทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ปลูกทุกอย่างที่รับประทานได้ อันนี้ก็เป็นลูกเฮียงนะ อ๋อ กำลังออกดอก <laughs> สับปะรด กำลังออกดอก ยัง อืม กำลังออกดอก ปลูก เป็นซุ้ม <laughs> เป็นซุ้ม นี่นะคะ ชีวิตป้าใจ อันชีวิตบ้านๆเนาะค่ะ ตัดต่อวิดีโออีหยังก็บ่ทันเป็นปานใด ความสุขกับการที่เราบ่ อั่น บ่หวือหวาดอกค่ะ ป้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ การกินการอยู่ ประหยัดค่ะ กินของที่อยู่ที่เราผลผลิตในบ้านเนาะค่ะ เลี้ยงปลาเลี้ยงทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ผักเราก็ปลูกทุกอย่างเนาะค่ะ ที่น้องๆเห็นเนาะค่ะเนาะ ที่น้องๆเห็น ผักอะหยังมาเกิดนี่ <laughs> อือ ขึ้นไปต้นบักม่วงเห็นบ่ มะระขี้นก ขึ้นเอง เม็ดมันก็สิหล่นอยู่แถวนี้เนาะค่ะเนาะ ว่านะคะอยากกินก็ค่อยมาเก็บเอา มะระขี้นก น้องเพิ่นแขวดีๆเนาะค่ะเนาะ น้องแขวดีๆเพิ่นก็กิน ป้าก็เฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดวิดีโอก็ เป็นแหน่บ่เป็นแม่ โอ๊ย โทษจ้ะ เว้าผิดเว้าถูก ก็ขอโทษขออภัยแหน่เด้อค่ะเด้อ สิบ่ค่อยหวือหวาปานใดดอกป้าเนาะ เฮ็ดไปก็ สิได้รู้จักน้องๆทั่วโลกก็ดีใจเนาะค่ะ เห็นน้องคนนั้นเฮ็ดอันนี้ เฮ็ด เห็นน้องคนนั้นเฮ็ดอันนู้นก็โอเคก็เบิ่ง มันสื่อสารหากันได้เนาะค่ะเนาะ มันก็ เห็นน้องๆ เออ ป้าเฮ็ด YouTube นี่ก็ ก็น้องๆคงสิทราบเนาะค่ะเนาะ มีเพื่อน บ่หวังอะไรมากมายขอให้มีเพื่อน พูดคุยคนเฒ่าเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ ดอกอันหอมอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ หอมอ่อนๆบานบุรี หอมอ่อนๆ แดดที่ช่วงนี้สินั่นแหน่จักหน่อย บานบุรี อืม อันนี้ก็บักเฟียง มะเฟือง ของกินของอยู่บ่อึดเนาะค่ะเนาะ บ่อึดบ่อยากดอก เว้าถึงเนาะค่ะเนาะ คันเว้าถึงก็น้องๆคงสิทราบเนาะ ของกินอันหลายจ้ะ ของกินหลาย เขียบ ของกินหลาย เขียบกำลังลูกน้อยๆนี่แหละของบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ อาหารบ้านเฮาก็นี่แหละ กินอยู่ง่าย โอเคเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณน้องๆเนาะค่ะเนาะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าใจ จะได้มีหมู่เนาะค่ะเนาะ การทำ YouTube ได้อะไรบ้างเนาะ ได้รู้จักน้องๆทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ เห็นน้องๆคนนั้นนั่นเฮ็ดอันนี้ คนนั้นคนนู้นเฮ็ดอันนี้ ก็เบิ่งนะคะเนาะ เอ๊ะนางนั่นไปเบิ่งนางนี่ก็น่า แค่นั้นแหละค่ะ คือการมีเพื่อนเนาะค่ะเนาะ การมีเพื่อน อยู่บ้านเหงาๆก็เปิดไปเบิ่งน้องคนนั้นคนนี้ก็น่า เขา <laughs> ปลูกเขา ปลูกเขาอัน พอดีเม็ดมันอันเหี่ยก็เลยเอามาถอนมาใส่ไว้ โอเคเนาะค่ะ ชีวิตอันบ้านๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ